สวัสดีครับ คุณสุภาพบุรุษหน้าตาดี คุณสุภาพสตรีหน้าตาสวย ไททันโตพิเศษจากโรงงานครับผ่อน5,000ฟรีดาวน์บัตรใบเดียวครับพี่น้อง มาครับ ไททัน2ตัวนี้เป็นไททันปีใหม่ป้ายแดงด้วยครับ กับเลขไมล์แค่หมื่นโล เป็นรถมือสองซะแล้ว เสี่ยยะจัดโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ผ่อน5,000แข่งกับป้ายแดงครับป้ายแดงก็ออกรถฟรีดาวน์เสี่ยยะแข่งแห้งกว่า ปีแรกเอาไปผ่อน5,000พี่น้อง มาเบิ่งครับ ตัวนี้หน้าดำลิ้นดำหลังคาดำหูดำแม็กดำนะ แล้วก็ลายสติกเกอร์ Ralliart หล่อๆครับผม เลขไมล์แค่หลักหมื่นโลทั้งสองคันครับนะ หมื่นโลหน้าจงหน้าจอพวงมาลัย multifunction เดิมๆสวยๆครับ ฟรีดาวน์กับค่างวด 5,000 บาทพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งห้องเครื่อง ออกรถ0 บาท บัตรใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตก จบ0 บาท ประหยัดจากป้ายแดงไป200,000กว่าบาทครับ นี่แหละรถมือสอง ปาดเบิ่งเอาหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับ เครื่องยังเดิม จะบอกว่าข่อยขายรถป้ายแดงบ่ได้เด้นะข่อยขายรถมือสองคุณภาพป้ายแดงซื่อๆนะครับพี่น้องบ่ได้ขายรถป้ายแดง ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด เพราะว่าชื่อเพจกระบอกอยู่เสี่ยยะบ้านท่ารถมือสองสระแก้วครับผมนะบ่แมนเสี่ยยะบ้านท่ารถป้ายแดงบ่แมนนะรถมือสองนะพี่น้องอย่าเข้าใจผิด มาดูคันนี้อีกหนึ่งคันครับผม ตัวนี้ครับซุ้มล้อเป็นออฟโรดแม็กดำหูดำหลังคาดำนะเลขไมล์หมื่นเดียวครับพี่น้องหมื่นเดียวเลยถ้าหลังคาบอถอดบอแกะถุงยางกับท่านแตกมึงที่ล่ะโอ้แตกแล้วถุงยางแตกแล้ว แล้วก็แตกเลยก็เลยปล่อยหยุดเลยมั้ง เหมือนแบบได้แล้วทิ้งอ่ะ
อืม
แล้วไม่รับผิดชอบประมาณนั้นอ่ะได้แล้วทิ้งไม่รับผิดชอบ ปัญหาของรถไททันทำไมเป็นรถมือสองเยอะรู้ไหม
ทำไม
ตอนออกครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์เลยนะฟรีดาวน์เลยครับฟรี3 เดือน เดือนที่4ค่างวดมาตกใจครับ ไม่เหมือนกับที่คุยไว้เลยพี่นะหมื่นกว่าบาทครับผมปล่อยยึดกันแล้วเนี่ยระนาดเลยเดือนที่4อะครับนะ ห้องเครื่องเดิมหมดครับหัวนงหัวน็อตเดิม เครื่องเดิมๆเครื่องใสๆ ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์บัตรใบเดียวพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟและก็ไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงนะครับทุกอาชีพ หรือแม้กระทั่งเจ้าอาวาสหลวงรองเจ้าอาวาสเณรสามเณรชีพราหมณ์ก็สามารถซื้อได้ครับผม โดยการ เชิญญาติโยมมาซื้อแทนให้ครับนะออกรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทยปีแรก 5,000 บาท ปีต่อไปผ่อน 8,000 เสี่ยยะจัดให้แชร์ไปครับพี่น้อง เจ้า